สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Midweek Spotlight พบกับผมณัฐวัชระเมธีวนันท์จากทีมกลยุทธ์การลงทุนบลจ.อีสท์สปริงประเทศไทยก็อัปเดตข่าวประจำครึ่งสัปดาห์กันเช่นเคยนะครับสำหรับช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ยังคงเป็นสัปดาห์ของการเจรจาการค้านะครับของฝั่งของสหรัฐนะครับก็ ช่วง สัปดาห์นี้นะครับก็จะเป็นคิวของทรัมป์ที่จะเดินทางไปยังทางตะวันออกกลางครับในการเจรจาการค้าต่างๆนะฮะนี่จริงจริงๆชาติตะวันออกกลางก็ไม่ใช่ชาติที่โดนเรื่องของ การค้านะครับเรื่องของภาษีทรัมป์ก็ถือว่าเป็น key partner หลักๆครับที่ควรจะต้องไปเจรจาแหละครับก็จะเป็นกลุ่มมหาอำนาจทางด้านน้ำมันถูกไหมก็จะไปเจรจากันหน่อยว่าจะมีการค้าหรือว่าดีลอะไรระหว่างกันแล้วก็จริงๆสิ่งที่ตลาดจับตาดูก็คือตะวันออกกลางเนี่ยนะครับมันมี2เรื่องครับหนึ่งก็คือเขาซี้กับจีนเนาะก็ทรัมป์ก็ต้อง พยายามตีซี้ด้วยไม่ให้สนิทกับจีนมากเกินไปเดี๋ยวจะกระทบอำนาจการต่อรองกับจีนนะครับอันที่2ก็คือตัวของ ตะวันออกกลางเนี่ยนะครับไปโดนตัวคว่ำบาตรนะครับชิปนะฮะที่รัฐบาลไบเดนเนี่ยนะครับแกทำเอาไว้นะครับผมซึ่งก็ ทางตะวันออกกลางเขาก็ไม่ค่อยชอบครับที่เอาไบเดนไปแบนไม่ให้ซื้อชิปสหรัฐส่วนทรัมป์แกก็อยากจะขายชิปสหรัฐนะครับเพราะนั้นแล้วมันก็คงเป็นภาพที่ก็ดีทรัมป์ก็บอกงั้นก็จะไปได้ไปเคลียร์ประเด็นเรื่องของชิปนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าดีลการค้าจะเป็นอย่างไรนะครับก็ มาดูภาพรวมตลาดนะครับในช่วงวันจันทร์วันอังคารที่ผ่านมาก่อนนะครับก็ตลาดเริ่มบวกบวกลบๆแล้วนะครับก็คือวันจันทร์บวกแรงแล้วก็วันอังคารเนี่ยเริ่มเบาลงมานะฮะหลังจากที่เรื่องของดีลการค้าก็ตลาดก็รับข่าวแล้วครับแล้วก็เป็นในฝั่งของ NASDAQ ครับอย่างที่เราคาดว่าตัว NASDAQ เองเนี่ยนะครับ Fundamental ของเขานะครับการเติบโตของกำไรนะครับหรือว่าราคา forward PE นะครับก็ดูดีแล้วก็มี upside นะครับมากกว่าเมื่อเทียบกับ S&P 500 นะถ้าใครตาม Eastspring เราก็จะบอกเสมอว่าจริงสหรัฐเนี่ยนะครับปีนี้เนี่ยจะบอกสหรัฐแพงเนี่ยมันไปแพงแค่ S&P 500 นะครับเพราะว่า S&P 500 เนี่ยคือมันแพงแล้วมันไม่มี growth นะครับแต่ NASDAQ พวกหุ้นเทคพวกหุ้นเทคโนโลยีพวกนี้นะครับมันมี growth งบไตรมาส1ดีนะครับคาดการณ์แนวโน้มกำไรก็เติบโตแบบ 20-30% อะไรพวกนี้ซึ่งมันเรียกว่ามัน make sense ครับกับ valuation แบบนี้แต่ S&P 500 เนี่ยมันไม่ make sense นะครับเพราะนั้นแล้วพอมันมีข่าวดีพวกนี้เข้ามานะครับตัวของ NASDAQ เนี่ยก็ดูเหมือนจะปรับตัวขึ้นได้ดีกว่าเพราะว่าตัวพื้นเนี่ยมันค่อนข้างจะแข็งแรงกว่านะครับก็ Eastspring เราก็จะแนะนำครับตั้งแต่ช่วงเดือนที่ผ่านมาว่าสหรัฐถ้าจะถือเนี่ยไปถือพวกหุ้นเทคโนโลยีครับถือพวก NASDAQ นะฮะก็จะเป็นไอเดียที่เราให้ไว้นะครับส่วนประเทศที่เหลือครับก็ทรงๆครับมีบวกบวกลบลบนะครับก็ยุโรปเนี่ยยังพอประคองตัวเป็นบวกได้2วันนะขณะที่ในฝั่งของเอเชียบางประเทศเนี่ยวันจันทร์บวกแล้ววันอังคารเริ่มลบแล้วนะครับก็คือแบบก็ปรับเหมือนปรับฐานเรียบร้อยแล้วนะครับก็อย่างเช่นอินเดียอย่างนี้ที่ก่อนหน้านี้ไม่ค่อยลบนะฮะก็เลยอาจจะไม่ได้ดีดแรงประเทศหลายๆประเทศเขาดีดแรงก็จริงแต่ก่อนหน้านี้มันลบไปเยอะ ถืออินเดียอาจจะยังบวกอยู่นะฮะแต่ว่าหลายๆประเทศเนี่ยยังไม่ชดเชยนะยังไม่ recover ที่ติดลบลงไปด้วยซ้ำนะครับก็นี่เป็นภาพตลาด2วันที่ผ่านมานะครับขณะที่ทางด้านขวาครับตัวเลขเศรษฐกิจหลักๆก็จะมี เงินเฟ้อของอินเดียนะครับที่ออกมาก็ต่ำกว่าที่คาดก็ไม่มีประเด็นครับอินเดียก็สบายๆก็ทางผู้ว่าเขาก็เดี๋ยวดีลการค้าสหรัฐได้นะเงินเฟ้อก็ลงเดี๋ยวดอกเบี้ยก็น่าจะลดเรื่อยๆครับอินเดียก็ fundamental เนี่ยแข็งแรงมากๆนะครับก็จะเป็นหนึ่งในประเทศที่เรายังเชียร์อยู่นะครับตัวของเงินเฟ้อสหรัฐครับมีประกาศออกมาเช่นเดียวกันนะครับก็ออกมาต่ำกว่าที่คาดทั้งหมดเพราะนั้นแล้วนะครับ อันเนี้ยมันเป็นเงินเฟ้อสหรัฐประจำเดือนเมษายนนะครับเพราะนั้นแปลว่าอะไรครับแปลว่าเดือนเมษาที่มัน โดนผลกระทบจากไอ้สงครามการค้าเนี่ยไอ้ทรัมป์ไปตั้ง 145% 145% พวกเนี้ยมันยังไม่ได้ impact เข้าไปในเฟ้อหรือว่าเศรษฐกิจนะครับผมก็ตอนนี้ทรัมป์ถอนมาแล้วเนาะของจีนก็ถอนไปแล้วนะของนานาชาติก็กำลังเจรจาปิดดีลไปเรื่อยๆนะครับมันก็ แน่แหละครับเพราะว่ามันเดือนเดียวอะเนาะมันก็ทำให้มัน2เรื่องครับหนึ่งก็คือหลายๆประเทศเนี่ยเขาก็ คือทรัมป์เก็บบอกจะตั้งภาษีอะไรตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ครับหลายๆประเทศก็สต็อกไว้แล้วนะเพราะนั้นสต็อกยังไม่หมดครับไม่จำเป็นต้องมาเร่งซื้อเดือนเมษาให้มันโดนภาษีก็ไม่ต้องเป็นต้องเร่งอย่างที่2คือหลายๆประเทศเชื่อว่าคู่ค้าหลายๆเจ้าเขาก็คิดเหมือนกันครับว่าไอ้ทรัมป์เนี่ยเดี๋ยวมันก็มาไปไปไม่ต้องไปรีบหรอกนะฮะ มันคงไม่มีเยอะไปมากกว่านี้นะภาษีจีน 145% มันไม่เยอะไปมากกว่านี้หรอกมันมีแต่จะลงก็อาจจะไม่ได้ซื้อกันอะไรแบบนั้นก็คงเป็นภาพที่ทำให้ ยังไม่นะ ใช้คำว่ายังไม่กระเทือนนะครับไปสู่เงินเฟ้อซึ่งก็เป็นไปตามที่เราคาดเอาไว้นะครับว่ามันยังหรอกนะฮะมันเขาสต็อกกันไว้หมดแล้วถ้าไปดูพวกตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยมันสต็อกไว้ตั้งแต่3เดือนแรกแล้วนะครับเพราะนั้นแล้วก็พอทรัมป์รีบนะครับมันก็มาสอดคล้องกับมุมมองของเราครับที่ว่าทรัมป์ต้องรีบปิดให้จบ ก่อนที่มันจะ impact ลงมาในตัวเลขจริงๆนะครับเพราะนั้นตัวเลขเงินเฟ้อมันสะท้อนมาแล้วว่ามันไม่ impact จริงๆนะสำหรับตัวเลขในเดือนเมษายนนะครับเอามาดูข่าวในช่วง2วันที่ผ่านมากันนะครับก็นี่เป็นข่าวสืบเนื่องมาตั้งแต่ช่วงสุดสัปดาห์ครับก็ทรัมป์กับจีนนะฮะก็ส่งทีมงานมาเจรจากันที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับในช่วงวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับแล้วก็มีการมาแถลงอย่างเป็นทางการเนี่ยคือช่วงในวันจันทร์นะครับก็แถลงครับทั้งสองประเทศก็คุยกันด้วย มีทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็โหคือถ้าเรามาดูทรัมป์ครับก็อย่างที่ Eastspring เราพูดเสมอครับว่าทรัมป์เองก็คือวันนี้เราวิเคราะห์บนทรัมป์ นะ as of today นะฮะแต่ว่าวันรุ่งขึ้นก็เปลี่ยนนะครับถ้าจำกันได้คือทรัมป์เนี่ยตอนแรกก็บอกเฮ้ยจีนเนี่ยคุยอยู่คุยดีกับสีจิ้นผิงใช่ช่วงเดือนกุมภาพันธ์สักพักตั้งภาษีจีนนะครับสักพัก ไปตั้งเอเชียแทนไม่สนใจจีนแล้วเงียบๆไปสักพักมา 145% นะครับก่อนการเจรจาการค้าเนี่ยนะฮะทรัมป์บอกว่า145 ลดลงมาสัก 80 ก็ดีนะฮะนี่เก็บพูดก่อนการเจรจานะพอเจรจาเสร็จครับเป็นยังไงฮะเจรจาเสร็จปั๊บคุณสกอตต์เบรเซนต์นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยบอกว่าลดจาก 145 ลงมาที่ 30นะทำตอนแรกพูดไปเรื่อยนะฮะตอนแรกบอกจะเหลือ 80 สุดท้ายเอาจริงก็เหลือ 30 นะครับก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับเพราะฉะนั้นเราก็ พอร์ตการลงทุนของเราก็ยังคงแนะนำครับให้ stay defensive นะพยายามที่จะให้พอร์ตเนี่ยมันมีพวกของตราสารหนี้นะครับหรือว่าพวกโครงสร้างพื้นฐานเป็นหลักนะครับจะรีบกลับเข้าไปในสหรัฐ เต็มตัวเนี่ยนะฮะหรือกลับเข้าไปจีนเต็มตัวเราก็ไม่ค่อยแนะนำครับเพราะว่ามันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาครับทรัมป์ก็เปลี่ยนได้ตลอดนะครับเราก็ค่อยๆดูสถานการณ์เอาให้มัน final จริงๆก่อนนะครับก็สุดท้ายแล้วก็อย่างน้อยๆครับ sentiment มันก็เป็นเชิงบวกมากขึ้นครับหลังจากที่สหรัฐก็ลดภาษีจีนจาก 145% ลงมาอยู่ที่ 30% แต่ชั่วคราวนะครับแล้วก็จีนลดจาก 125 ลงมาที่ 10% นะครับแล้วก็มีผล effective วันที่ 14 พฤษภาคมก็มีผลแล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับก็น่าจะเป็น sentiment เชิงบวกให้กับตัวของตลาดนะครับสหรัฐอย่างที่เราเล่าไปครับว่า ถ้าจะ maintain ครับหรือว่าถ้าจะไปเล่นเก็งกำไรก็แล้วแต่คือเราก็ยังค่อนข้างจะกังวลนะเราแนะนำอย่างนี้ครับว่าถ้าจะมีเนี่ยให้ไปซื้อตัวที่ fundamental เขาแข็งแรงนะครับเราก็จะแนะนำเป็นพวกกลุ่มที่มันเป็นหุ้นเทคโนโลยีหรือกองทุนที่ทิ้วไปทางเทคโนโลยีนะครับของ Eastspring เราให้ไว้ 3 ชื่อแล้วกันนะครับ1คือ NASDAQ Premium Income นะฮะก็เน้น NASDAQ หุ้นเทคโนโลยีตรงนะครับ2 US Blue Chip ครับ Eastspring US Blue Chip ก็จะเป็นหุ้นสหรัฐที่ มีสไตล์การลงทุนทิ้วไปทางเทคโนโลยีไปทาง growth เยอะหน่อย 3 ก็จะเป็น GQG ครับ Global Quality Growth พวกนี้ก็จะเป็นหุ้นโลกที่ เป็นหุ้นโลกครับแต่ว่ามีสหรัฐเยอะหน่อยแล้วก็ทิ้วไปทางหุ้น growth หุ้นเติบโตเอียงไปเล็กๆนะครับพวกนี้ก็จะเข้าธีมที่เราแนะนำว่าถ้าอยากจะมีอยากจะซื้อนะไม่ได้มีน้ำหนักเยอะอยากจะเติมเข้าไปหน่อยเขาดีกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวกลัวตกรถก็มาเติมพวกนี้ครับแต่สิ่งที่2ให้เราให้ควบคู่กันไว้คือเรายังแนะนำให้พอร์ตเนี่ยมัน defensive อยู่นะอย่าเพิ่งไปวางใจทรัมป์ครับนะครับเพราะว่าให้ดูภาพนี้แล้วกันนะครับภาพนี้คือดีลการค้าสงครามการค้า 1.0 ครับที่ มันเดจาวูมากเลยครับเนี่ยมกราคมนะครับทรัมป์บอกว่าคือตั้งภาษีจีนนะฮะ โซล่าแผงโซล่ามกรา18มีนาโอ้โหขึ้นภาษีเหล็กอลูมิเนียมโอ้โหทั้งภาษีนู่นนี่นั่น 178% กับบางสินค้าอะไรแบบนี้นะครับ เดือนพฤษภาคมผ่อน คุยกันได้ถอนบางส่วน เดจาวูไหมครับเนี่ยเดือนพฤษภาคมดีกันภาพเดียวกันเลยแล้วตอนปี 2018 เป็นยังไงทราบไหมฮะจำกันได้ไหมฮะ กรกฎาคมครับทะเลาะกันใหม่ตั้งภาษีกันใหม่กันยาขึ้นภาษีมหาศาลนะครับแล้วก็ ไปดีกันเดือนธันวาคม แล้วก็ทะเลาะกันใหม่เดือนพฤษภาคมปีถัดไป แล้วดีกันจริงๆคือเดือนธันวาคมอีกปีหนึ่ง นะครับตอนเนี้ยเดจาวูเป๊ะเลยนะพฤษภาคมดีกันก็เดี๋ยวไปดูกรกฎาคมครับว่าจะทะเลาะกันไหมอันนี้ให้ดูครับก็เราไม่รู้นะประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยไหมเราเดาว่าไม่เพราะว่า สองอย่างคือ1คือวันนี้จีนเศรษฐกิจไม่ได้ดีเหมือนตอนนั้น2คือสหรัฐก็เสี่ยงเหมือนกันครับเพราะว่าเงินเฟ้อสูงแล้วดอกเบี้ยก็สูงเขาก็ต่างคนต่างเสี่ยงนะฮะมันก็ไม่น่าจะยืดยาวนะเหมือนรอบแรกอ่ะเดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับเพราะฉะนั้นคำแนะนำที่2ให้เราให้ไว้คือ stay defensive ครับพอร์ตควรจะ มีตราสารหนี้เยอะหน่อยนะครับแล้วก็มีตัวของพวก defensive ที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานนะครับ Eastspring เราจะชื่อกอง Eastspring G Infra Global Infra ครับเป็นหุ้นที่ลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานพวกนี้จะเป็น defensive นะครับแต่ถ้าใครตาม Eastspring เราครับก็ เราไม่แนะนำให้ถือทองคำแล้วนะเราคิดว่าตลาดมันไม่ได้ worst case ขนาดที่ต้องถือทองคำอีกต่อไปแล้วนะครับเราปลดคำแนะนำทองคำออกแล้วนะครับเราคิดว่าไม่ต้องมีเยอะแล้วทองคำก็จะไปถือพวกอาจจะมีติดพอร์ตไว้นิดหน่อยทองคำนะครับ 3% 4% 5% ก็ได้แล้วก็ไปเน้นที่ตราสารหนี้กับพวก global infra ดีกว่านะครับก็จะเหมาะสถานการณ์ปัจจุบันก็เป็นลักษณะของบาร์เบลครับที่เราแนะนำมีสหรัฐได้เน้น tech เน้น NASDAQ safe กว่ามีพวก defensive ได้แต่ว่าเน้นไปที่โครงสร้างพื้นฐานเน้นไปที่ตราสารหนี้ไม่ต้องเน้นทองคำนี่ก็จะเป็นคำแนะนำของเราในช่วงนี้นะครับอ่ะที่เหลือก็ จีปาถะนะครับผมก็อาจจะมีตัวของฝั่งเล่าพี่จีแล้วกันเมื่อกี้แนะนำสหรัฐไปแล้วนะครับพี่จีเนี่ยอย่างที่เรา ถ้าใครตาม Eastspring นะเราก็จะบอกเสมอครับว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนักวิเคราะห์จะไปปรับคาดการณ์ GDP จีนเศรษฐกิจสหรัฐอะไรพวกนี้ นักวิเคราะห์จะปรับเป็น worst case ครับเพราะว่าต่อให้นักวิเคราะห์นะอย่างผมเองที่เป็นนักวิเคราะห์เนี่ยนะเราจะคาดเดาไม่ยากว่าเดี๋ยวทรัมป์มันก็ปลดดิวเดี๋ยวก็คุยกันได้นะครับแต่แน่นอนครับในมุมมองของนักวิเคราะห์เนี่ยนะครับโดยเฉพาะฝั่งที่เป็น sell side sell side ก็คือพวกบล.บลจ.อะไรพวกนี้ขออภัยครับพวกบล.พวกโบรกเกอร์พวกอยู่ในตลาดหุ้นเนี่ยนะครับพวกเนี้ยนะครับเขาจะต้อง worst case ไว้ก่อนเพราะว่าเขาอยากให้นักลงทุนเทรดนะฮะคือต่อให้ในใจเขาจะรู้สึกว่าเดี๋ยวมันก็ดีกันนะครับผมแต่เขาก็จะบอกว่าเฮ้ยถ้าไม่ได้ถ้าเกิดบอกเดี๋ยวก็ดีกันแล้วไม่ทำอะไรเลยเนี่ยนะฮะมันไม่ได้ตังค์ใช่ไหมมันเป็น bias ครับเขาต้องปรับ worst case นะอย่างเดือนที่ผ่านมาถามว่านักวิเคราะห์ปรับ GDP จีนเท่าไหร่ครับ เขาลดจาก4ปลายๆลงมาเหลือ4ถ้วนๆเลยฮะบอกว่าสงครามการค้ามีโอกาสที่จะยืดยาวนะฮะก็ปรับ GDP ลงมาเหลือ 4% เมื่อวานนี้ครับนักวิเคราะห์พร้อมกันครับทั้งอุตสาหกรรม Goldman Sachs ใน JP Morgan Morgan Stanley นะครับทุกคนปรับพร้อมกันขึ้นครับจาก 4% ไปเป็น 4.8 เท่าเดิม 4.9 บ้าง 4.8 บ้างนะครับเพราะว่าทรัมป์กับจีนดีกันนะดีกันครับเนี่ยฮะนี่คือสัจธรรมครับ ของตลาดหุ้นนะครับโดยเฉพาะฝั่งที่มันเป็น sell side เนาะฝั่งโบรกเกอร์ก็ปรับ worst case ไปก่อนแล้วก็แก้แล้วก็แก้แล้วก็แก้แก้ไปตามสถานการณ์นะครับเพราะนั้นแล้วก็อย่างที่ Eastspring เราถ้าใครตามข่าว Eastspring เราก็จะบอกเสมอครับว่าเดี๋ยวมันก็ดีลกันได้ครับเพราะเราเป็น buy side เนาะเราไม่ได้เป็น sell side เราไม่ได้จำเป็นต้อง aggressive บอกเฮ้ยปรับ GDP 4% ขายไปก่อนอะไรเงี้ยเราบอกเฮ้ยไม่เป็นไรเราเป็นกองทุนเนาะถือได้เดี๋ยวก็ดีกันเราแค่ เอียงพอร์ตมาเป็น defensive ครับนะฮะไม่ต้องตกใจเดี๋ยวเขาก็ปรับเนี่ยก็อย่างที่เราว่าเลยครับเขาปรับ GDP จีน 4.8 ไปเหลือ 4 แล้ววันนี้ก็ปรับขึ้นมาเป็น 4.8 เท่าเดิมนะครับเพราะนั้นแล้วมันก็ไม่ได้มีนัยยะอะไรครับก็ปรับไปปรับมานะฮะเดี๋ยวสมมุตินะฮะเดือนกรกฎาคมเดจาวูทะเลาะกับสหรัฐใหม่ก็เดี๋ยวก็ปรับลงใหม่ นะครับเพราะนั้นแล้วนะครับในแง่ของพอร์ตของเราเนี่ยสิ่งที่เราทำได้คือเรา stay defensive เพราะนั้นแล้วในมุมมองของ Eastspring เราก็ยังแนะนำครับว่าหุ้นจีนเพียวๆเนี่ยอาจจะ เสี่ยงไปหน่อยเราจะแนะนำให้เก็บในฝั่งของเอเชียหุ้นเอเชียเป็นหลักนะครับถ้าไปดูในชาร์ตนี้ครับชาร์ตนี้คือคาดการกำไรนะครับเราเรียกกันว่า ตัวของ revision ก็คือตัว ดูแนวโน้มการปรับคาดการกำไรของนักวิเคราะห์ของดัชนีหุ้นจีนนะครับก็โฟกัสไปที่สีดำกับสีเขียวแล้วกันสีดำเนี่ยคือหังเส็ง tech หุ้น tech ที่อยู่ในหังเส็งสีเขียวคือ A share ครับ CI 300 จะเห็นได้ว่าหลังจากที่ทรัมป์ปิดดีลการค้า A share ยังคงไม่ถูก revise ขึ้นครับยังนิ่งๆอยู่สีเขียวยังดูนิ่งๆแต่สีดำพุ่งกระฉูดเลยนะครับแปลว่าอะไรครับแปลว่านักวิเคราะห์เนี่ยก็ไปมองยังไม่ได้มองเชิงบวกกับพวกที่เป็น A share หุ้นจีน A share พวกที่เป็นเศรษฐกิจในประเทศจีนต่อให้ดีลการค้าได้มันก็ดีนะแต่ว่าไม่ยอมปรับคาดการกำไรขึ้นก็แปลว่ายังคงเป็นห่วงเศรษฐกิจในประเทศขณะเดียวกันครับสีดำที่มันเป็นหุ้น tech จีนพวกหังเสงพวกเนี้ยนะครับตัวหังเสงเนี่ยจะเป็นตัวเส้นสีแดงกับสีน้ำเงินครับแดงจะเป็นหังเสง ตัวน้ำเงินจะเป็นหังเสง Enterprise นะครับขึ้นทั้งหมด สีดำหังเสง tech ขึ้นยาวนะครับแสดงว่าในความมองว่าเฮ้ยจริงๆพวก tech จีนพวกที่มาเป็นหังเสงพวกเนี้ยนะครับอุตสาหกรรมมันเนี่ยมันมี growth ภายในตัวเองพอดีลกันค้าจบปั๊บมันโตได้ นะครับเพราะนั้นแล้วนี่ก็จะเป็นข้อสังเกตครับว่าถ้าอย่างนั้นเราต้องโฟกัสไปทางหังเสง นะฮะเพราะนั้นแล้วถามว่า Eastspring เราแนะนำยังไงครับเราก็จะแนะนำครับให้ถือเป็นแบบ เอเชียดีกว่า กองทุนที่ลงทุนในหุ้นเอเชียส่วนใหญ่จะไม่ได้ลง A share ครับจะลงเป็นฝั่งหังเสงจะลงเป็นฝั่งเทคโนโลยีเป็นหลักนะครับแล้วก็ถ้าเราลงหุ้นเอเชียมันก็จะ balance ครับมันจะมีจีนเป็นหลักแล้วก็มีอินเดียที่กำลังจะดีลการค้ากับสหรัฐมีไต้หวันมีเกาหลีใต้ที่กำลังจะดีลการค้ากับสหรัฐเข้ามา balance เราแนะนำว่า ถือเป็นเอเชียดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นในฝั่งของเอเชียเนี่ยเราจะไม่ได้นำให้เติมจีนเป็นหลักแต่ว่าเราให้เติมเป็นฝั่งเอเชีย Eastspring เราก็จะมีกองที่ชื่อ Eastspring เอเชียก็จะเข้าธีมครับลงจีนนะลงอินเดียลงไต้หวันเกาหลีใต้นะครับแล้วจีนที่ลงจะเป็น tech เป็นฮ่องกงเป็นหลักเป็น Eastspring เอเชียครับถ้าสนใจเนาะก็อยากจะเติมในฝั่งของเอเชียก็จะไปเติม Eastspring เอเชียนะครับหรือถ้าเราแนะนำจริงๆเราแนะนำอินเดียไปเลยครับ เศรษฐกิจดี ดีลการค้ากับสหรัฐน่าจะดีนะครับก็จะเป็น Eastspring India Active นะครับก็จะเป็นกองที่เราแนะนำในช่วงนี้นะครับอ่ะก็น่าจะครบถ้วนสำหรับ Mid Week นะครับช่วงนี้เราก็ยังแนะนำเหมือนเดิมครับให้จัดพอร์ต Defensive แต่ว่าถ้าเกิดสถานการณ์มันดูดีขึ้นครับก็เริ่มเก็บบางกองที่ เราแนะนำก็ได้นะครับ NASDAQ ก็ได้ครับ NASDAQ เอเชียนะครับอินเดียอะไรพวกนี้นะครับแต่พอร์ตอีกข้างหนึ่งต้องบาเบลไว้นะครับ Global Infra นะครับตราสารหนี้นะครับนี่จะเป็นคำแนะนำของเราที่เราแนะนำให้ปรับพอร์ต ในช่วงนี้นะครับแล้วก็ตามกันไปเรื่อยๆครับเพราะว่าอยู่กับทรัมป์มันก็สถานการณ์มันก็พลิกผันได้ตลอดเวลานะครับก็น่าจะครบถ้วนสำหรับรายการ Midweek Spotlight วันนี้และพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ